แต่พูดถึงพรรคแดงแล้วท่านผู้ชมฮะวันนี้ หลังจากที่ตำรวจออกหมายจับนายปธนันจันดรหรือว่าสจเนนะฮะ สจ กาฬสินธุ์และเมียซึ่งหลบหนีไปต่างประเทศตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคมจนกระทั่งวันนี้ตำรวจได้ออกหมายจับ นายปฐมพงศ์ ภูเต้าเงินหรือว่าสจเปรียว ก็สจกาฬสินธุ์พื้นที่อำเภอยางตลาดล่าสุดวันนี้ครับมีรายงานว่ามีรายงานนะฮะพนักงานสอบสวนนะครับได้ทำหนังสือถึงผู้กำกับสภ.ยางตลาดขอความร่วมมือส่งหมายเรียกผู้ต้องหาครั้งที่หนึ่งไปที่นายพลากรพิมพนิษหรือว่าบอล คนนี้เป็นผู้สมัครสสเขตสองกาฬสินธุ์พรรคแดงฮะเพื่อไทยท่านผู้ชมฮะ นี่ครับ ตามรายงานข่าวบอกว่า ส่งหมายเรียกผู้ต้องหานะฮะเป็นผู้ต้องหานะครับในความผิดฐานร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อ ช่วยประกาศโฆษณาหรือชักชวนโดยทางตรงหรือทางอ้อม ให้ผู้อื่นเข้ามาเล่นพนัน หลังจากพันตำรวจโท ชนะทัศน์ วุฒิพัฒน์โสพล รองผู้กำกับวิเคราะห์ข่าวและเครื่องมือพิเศษของทางตำรวจนะฮะ ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษให้ดำเนินคดีกับนายพลากรที่มีทะเบียนราษฎร์อยู่ในตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดที่กาฬสินธุ์ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสภ.ยางตลาดนะฮะ อันนี้เป็นข่าวว่าเออนายพลากรนั้นไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันนะครับ ก็นายพลากรอาจจะมีความเชื่อมโยงกับสองสจกาฬสินธุ์ด้วยหรือไม่ หลังจากพลตำรวจโทลุทพลนวรัตน์รัฐมนตรียุติธรรมออกมาเปิดเผยว่าจะดำเนินคดีกับผู้สมัครสสสิบรายที่มีความเชื่อมโยงกับขบวนการสแกมเมอร์และเว็บพนันออนไลน์นะครับทันทีที่มีข่าวนี้ออกมานะครับทางด้านของ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่ตำรวจมีข่าวคราวออกมา ว่าจะออกหมายเรียกนะฮะให้ทางด้านผู้สมัครสสกาฬสินธุ์มาพบกับทางตำรวจนั้นนะครับทางด้านของ คุณจุลพันธ์บอกช่วงนี้เป็นช่วงใกล้เลือกตั้งและนี่เป็นเพียงแค่หมายเรียกให้เข้าไปชี้แจงซึ่งเท่าที่ทราบมาตัวรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเรียกประชุมหน่วยงานเพื่อเร่งรัดคดีความเรื่องการเมืองเป็นพิเศษหากมีความเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงจริงก็เชื่อว่ารัฐมนตรีคงต้องสั่งการและคงไม่ปล่อยคงจะดำเนินการให้เป็นเรื่องการจับกุมไปแล้วแต่นี่เป็นลักษณะของหมายเรียกและในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็สอบถามไปยังเจ้าตัวปฏิเสธและยืนยันในความบริสุทธิ์ว่าไม่มีความเกี่ยวข้องแต่อย่างใดนะครับแต่เราก็ดูด้วยความเป็นห่วงเพราะเคยให้ข้อสังเกตไปหลายครั้งแล้วว่าการเลือกตั้งครั้งนี้การใช้อำนาจรัฐหลายรูปแบบจึงอยากให้ข้าราชการวางตัวเป็นกลางเรื่องอะไรที่ถูกผิดก็ว่ากันไปตามขั้นตอนอย่าไปใช้อำนาจที่ส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งซึ่งไม่ดีนี่คุณจุลพันธ์ก็มาแนวนี้ฮะ พยายามจะตีเป็นการ เออเป็นการกลั่นแกล้งออกหมายเรียกจะมาจูจะมาจับเอาในช่วงที่ใกล้เลือกตั้งนะ
อืมอืม
ก็มาแนวนี้นะมาแนวนี้
อ่า นี่นะฮะโฆษกของพรรคก็มาแนวนี้เหมือนกัน นี่แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่ง วันนี้คุณเรืองไกรนะฮะคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ก็วันนี้ส่งหนังสือ เป็น ทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะฮะไปให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้งตรวจสอบนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งคนนี้เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยด้วยนะฮะเขาให้ตรวจสอบว่า สุริยะมีการใช้เครื่องบินเป็นยานพาหนะที่ใช้ในการหาเสียงหรือไม่
อืม
ได้แจ้งการใช้เครื่องบินดังกล่าวทุกครั้งหรือไม่และมีการใช้เครื่องบินไปในทางที่อาจจะเข้าข่ายฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตราเจ็ดสิบสามและมาตราอื่นที่เกี่ยวข้องหรือไม่ และคุณเรืองไกรก็อ้างถึงว่ามันมีการแฉ ออกมาว่านักการเมืองระดับบิ๊กชื่อย่อสอเสือซื้อเครื่องบินส่วนตัว Gulfstream จี ห้าห้าศูนย์ จากเบนสมิธ มูลค่าจริงประมาณแปดร้อยล้านบาทผ่อนเดือนละหนึ่งร้อยล้านแต่นายคนนี้ไปชี้แจงกับปปช.ว่าซื้อมาเพียงแค่สามสิบล้านบาทบนตัวเครื่องบินยังมีอักษรย่อชื่อนามสกุล เอส อาร์ เจ นี่นะอันนี้คุณเรืองไกรบอกนะครับแล้วก็มีสายข่าวแจ้งว่าเครื่องบินลำนี้ถูกใช้งานบินลำเลียงกระสุนไปยังเป้าหมายต่างๆในทางภาคเหนือและภาคอีสาน
อืม
ก็ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบเส้นทางการได้มาของเครื่องบินส่วนตัวลำนี้ว่าได้มาอย่างถูกต้องหรือไม่เชื่อมโยงกับนายทุนเทาหรือขบวนการผิดกฎหมายหรือไม่ คุณเรืองไกรเนี่ยบอก จากข้อเท็จจริงนะ ตามข่าวมีเหตุต้องไปตรวจดูบัญชีทรัพย์สินของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจที่ยื่นกับปปช.กรณีพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีคมนาคม วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกแปด สุริยะแจ้งมียานพาหนะหนึ่งรายการเป็นเครื่องบิน Gulfstream จี ห้าห้าศูนย์ ได้มาวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกเจ็ด มูลค่า สามสิบ ล้านบาทโดยไม่มีการแจ้ง รายจ่ายรายการนี้ พอย้อนดูบัญชีทรัพย์สินของสุริยะที่ยื่นกับทางปปช.กรณีพ้นจากตำแหน่งประธานกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทย หก กันยายน หกเจ็ด ก็แจ้งว่ามียานพาหนะหนึ่งรายการเป็นเครื่องบินลำนี้ไม่ระบุวันที่ได้มาแต่แจ้งเป็น ค่ามัดจำมูลค่า สามสิบ ล้านบาท โดยไม่มีการแจ้งรายจ่ายรายการนี้ จากข้อมูลการยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.จึงมีข้อสังเกตว่าราคามัดจำกับราคาเครื่องบินเท่ากันจึงควรตรวจสอบว่าราคาเครื่องบินมีมูลค่าตลาดที่แท้จริงเท่าไหร่ เพราะในข่าวเนี่ยอันนี้คุณเรืองไกร ว่าในข่าวเนี่ยนะฮะเขามีพูดถึงมูลค่าประมาณแปดร้อยล้านบาท
อืม
แต่แจ้งปปชไว้เพียงสามสิบล้าน
อืม
วันที่พ้นจากตำแหน่งประธานกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยเมื่อหกกันยายนหกเจ็ดก็ไปแจ้งว่าเป็นค่ามัดจำเครื่องบินสามสิบล้าน
อืม
วันที่พ้นตำแหน่งรองนายก แจ้งว่าได้เครื่องบินมาสิบเจ็ดกันยายนหกเจ็ดมูลค่าสามสิบล้านซึ่งอาจต่ำกว่าราคาตลาด ก็เลยมีข้อสังเกตที่ควรตรวจสอบนะฮะการแจ้งราคาเครื่องบินเป็นไปตามความจริงหรือไม่
อืมอืม
นี่นะฮะ เอ่อเครื่องบินลำนี้เนี่ย ที่คุณเรืองไกรพูดถึง ก็คือว่า สุริยะเนี่ยแจ้งสองครั้งนะฮะ สามสิบล้านบาท แต่ครั้งหนึ่งเนี่ยไปบอกว่าเป็นมูลค่าของเครื่องบิน
อืม
สามสิบล้าน
อืม
อีกครั้งหนึ่งแจ้งหลังจากพ้นตำแหน่งกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยแจ้งว่าเป็นค่ามัดจำสามสิบล้านซึ่งมันไม่เหมือนกัน ใช่ไหมฮะ ครั้งแรก พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีบอกว่า เครื่องบินราคาสามสิบล้าน พ้นจากตำแหน่งประธานกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทยบอกว่า สามสิบล้านนั้นเป็นค่ามัดจำแล้วถ้าไอ้เครื่องบินราคาสามสิบล้านเนี่ยคุณเรืองไกรก็บอกดูแล้วมันก็น่าจะต่ำกว่าความเป็นจริงด้วยมันไม่น่าจะใช่ราคานี้
อืม
นี่นะฮะ
ก็คุณสุริยะนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้ ให้สัมภาษณ์นะในเรื่องในเรื่องนี้
เรื่องนี้
ในเรื่องนี้ก็ชี้แจงนะครับ แล้วก็ยอมรับนะฮะว่าเครื่องบินลำนี้มูลค่ารวมแปดร้อยหกสิบสองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันกว่าบาทท่านผู้ชมฮะ
อืม
เครื่องบินลำหนึ่งแปดร้อยหกสิบสองล้านนะทีละ
ใช่
โอ้โห
โอ้ซื้อเครื่องบินเนี่ย
ซื้อเครื่องบินใช่ซื้อรถเราเราได้หลายร้อยคันเลยเนาะ นี่ฮะคันคันนี้ฮะ เออแกบอกนะ ว่าตอนนั้นเนี่ยอยากได้เครื่องบินไว้ใช้งานแล้วก็คุยกับเพื่อนจนเพื่อนแนะนำว่าเบนสมิธเขากำลังจะขาย ก็เลยนำไปสู่การซื้อขายช่วงต้นเดือนสิงหาคมปีหกเจ็ดท่านผู้ชมว่าปีหกเจ็ดนะฮะ เรื่องก็มีแค่นั้นมันไม่แค่นั้นสิฮะ ซึ่งเครื่องบินนะครับ Gulfstream จี ห้าห้าศูนย์ ลำนี้มูลค่ารวมแปดร้อยหกสิบสองล้าน นำเข้าและชำระภาษีมูลค่าเพิ่มต่อกรมศุลกากรอย่างถูกต้องตามกฎหมายเมื่อสิบสามกันยายนปีหกเจ็ด ใช้ทำภารกิจต่างๆในระหว่างดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีคมนาคมใช้ครั้งสุดท้ายต้นเดือนพฤศจิกายน ที่ผ่านมาฮะปีหกแปด นะครับ ประเด็นเรื่องการชี้แจงทรัพย์สินทรัพย์สินต่อปปชนะผมถือครองทรัพย์สิน ในเครื่องบินลำนี้ตามสัดส่วนมูลค่าสามสิบล้านบาท นะครับและได้ยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินต่อปปชครบถ้วนตามกฎหมายแล้วส่วนมูลค่าที่เหลืออีกแปดร้อยสามสิบสองล้านเป็นการถือครองโดยกลุ่มญาติพี่น้องตามสัดส่วน เครื่องบินมูลค่าแปดร้อยหกสิบสองล้านแต่แกซื้อสามสิบล้าน ที่เหลือเป็นของกลุ่มญาติญาติพี่น้อง
เหมือนหุ้นกันเหรอ
ก็นั่นน่ะสิฮะ
เออมันเหมือนหุ้นกันเนอะ
เออ เพราะดูแบบนี้เครื่องบินราคาแปดร้อยหกสิบสองล้าน คุณสุริยะยื่นบัญชีแสดงทรัพย์สินว่าเครื่องบินลำนี้ ซื้อสามสิบล้าน แล้วมาอธิบายตอนนี้ว่าที่เหลือเนี่ย ที่เหลืออีกประมาณแปดร้อยล้านเนี่ย ญาติพี่น้อง
อืมเห็นไหม
ถือหุ้น ถือครอง
เป็นการถือครองโดยกลุ่มญาติพี่น้องตามสัดส่วน
เออ
มันทำให้คนเข้าใจได้ว่าลำเนี้ยมันหุ้นกันช่วยกันลงเงินซื้อ
ถ้าอย่างนี้
แล้วคุณสุริยะออกเงินสามสิบล้าน
ใช่ แต่ที่เพจเขาแฉเนี่ยนะฮะ ท่านผู้ชมฟังดีๆนะเพจเขาแฉบอกว่าเครื่องบินลำนี้มูลค่าแปดร้อยกว่าล้าน นะคุณสุริยะตอบตรงใช่
ใช่
ซื้อกับเบนสมิธ ตรงใช่
อืม
นะฮะแล้วที่เพจเขาแฉเนี่ยแต่ทำไมคุณบอกปปชว่าเครื่องบินลำนี้มูลค่าสามสิบล้านเพราะคุณจ่ายแค่นั้น
อืม
มันก็เลยเป็นข่าวไง
ใช่
มันก็เลยเป็นข่าวว่าเอาทำไมคุณจ่ายแค่นั้นล่ะ ทุกคนไม่มีใครรู้
อืม
จนกระทั่งเพิ่งรู้วันนี้เพราะสุริยะบอกอ๋ออีกแปดร้อยล้านเนี่ย ถือหุ้นโดยกลุ่มเครือญาติอ้าว
อ๋อ
ถ้าถามว่าถามว่าแบบนี้เนี่ยผิดกฎหมายไหม
อืมได้ไหม
ผมว่าสุ่มเสี่ยงนะ
อืม
คุณสุริยะสุ่มเสี่ยงนะ
ใช่
คุณคุณบอกปปชว่าคุณซื้อเครื่องบินลำนี้สามสิบล้าน
อืม
ปปชก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้นะ ว่าเครื่องบินลำนี้ มันราคาแปดร้อยกว่าล้านก็นึกว่าสามสิบล้านใช่ไหม
อืม นึกว่าสามสิบล้าน
ก็ดูตามนี้เออให้สุริยะซื้อเครื่องบินสามสิบล้านไว้
อืมอืม
ใช่ไหมฮะแต่พอเพจแฉปุ๊บเฮ้ยแปดร้อยกว่าล้าน เพิ่งจะมาบอกออกเครื่องบินลำนี้แปดร้อยกว่าล้านแต่ผมซื้อแค่นี้แหละ แล้วมัน มันสมเหตุสมผลไหมท่านผู้ชมฮะ มันสมเหตุสมผลไหมเพราะคุณสุริยะบอกว่าผมอยากได้เครื่องบินไว้ใช้งาน
อืม
ผมอยากได้ไว้ผมอยากได้เครื่องบินไว้ใช้งาน แล้วซื้อเครื่องบินลำนี้เนี่ยนะ เอาเงินอีกแปดร้อยล้านจากกลุ่มเครือญาติ
อืม
ตัวเองออกนิดหน่อยเองนะสามสิบล้าน
ใช่น้อยมากนะ
ผมผมถามว่า คุณอยากได้ไว้ใช้งานและญาติของคุณที่ร่วมออกเงินเนี่ยได้ใช้งานด้วยไหม
อืม
หรือว่าคุณใช้งานอยู่คนเดียว
อืม
ใช่ไหมถ้าคุณใช้งานอยู่คนเดียว เออแล้วญาติคุณก็ใจดีใจดีนะ
เออใช่
ออกให้ต้องแปดร้อยล้านแต่คุณใช้คนเดียวนะ
ผมผมอยากรู้ด้วยว่าญาตินี่กี่คนที่ออกแปดร้อยกว่าล้านเนี่ย
นั่นน่ะสิฮะ
ใช่ไหม
ญาติอีกกี่คน ผมว่าไปไปมามาพี่ยะจะซวยเอานะ พี่ต้องชี้แจงให้มันกระจ่างนะ
อืมอืม
เพราะท่านเพราะพี่ยะไม่ได้ชี้แจงให้กระจ่างมาก่อนไง
ใช่
เราดูจาก paper ที่ไปถึงปปชแค่นั้น
อืม
ใช่ไหม จะซวยเอานะและพี่เป็นแคนดิเดตนายกด้วยนะ เออพี่ พี่
ตอนนี้พี่เขาขึ้นอยู่ป่ะเนี่ยใช่ไหมฮะภาพสดใช่ไหมเออพูดเรื่องเครื่องบินเปล่า
ใครก็จะมาพูดเรื่องครึ่ง
ผมขออนุญาตเชิญชวนคุณผู้ชมมาสมัครเป็น Top Fan Top Members กับพวกเราง่ายๆครับ ค่าสมัครสมาชิกปีหนึ่ง ห้าพัน บาท แต่คุณผู้ชมครับใน ห้าพัน บาทนี้ คุณผู้ชมได้ไปก่อนเลย กระเป๋าเดินทางมูลค่า ห้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็บัตร Member Card ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อสินค้าของ Top News และส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อทัวร์ไปกับ Top News และนอกจากนั้นครับ เรายังมีการจับรางวัลอีกถึง หก ครั้ง ทั้งหมดนี้ครับ ครบรอบ ห้า ปีกับ Top News รางวัลกว่า ห้า ล้านบาท ง่ายๆครับ โทรศัพท์มาเลย ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือว่า ไลน์ at Top Shopping นะครับ และพิเศษใครที่มาสมัคร member สองใบ เอาส่วนลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์